สวัสดีครับผมเนฟิตนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนํามือใหม่ที่เข้ายิมมาเป็นวันแรกควรจะเตรียมตัวยังไงและเวลามายิมโดยเฉพาะเป็นวันแรกเนี่ยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง <Yeah. S 1> คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่เดินบนลู่วิ่งปั่นจักรยานก็เข้าคลาสนะครับอันนี้เป็นปกติของการเข้าฟิตเนสแต่วันนี้นะครับผมอยากให้เพิ่มโปรแกรมเวทเทรนนิ่งเข้าไปร่วมด้วยนะครับเป็นการฝึกเวทสําหรับมือใหม่ เล่นได้ทุกคนโดนทุกมัดกล้ามเนื้อเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลากับลู่วิ่งอย่างน้อยคือแบบถ้ามาวันแรกนะไม่ครึ่งชั่วโมงก็ชั่วโมงหนึ่งผมอยากให้ลองเปลี่ยนเอาเวลาส่วนหนึ่งนะครับมาฝึกเวทเทรนนิ่งสัก30นาทีก็ได้นะครับในการเริ่มต้นมันจะทําให้ร่างกายเราเฟิรม์มกระชับเวลาเราลดไขมันลงมาซึ่งตรงนี้ถ้าเราไม่ยกเวทเทรนนิ่งแล้วเราเพียงแต่แค่คาร์ดิโออย่างเดียวรับรองว่าคุณจะไม่มีวันมีหุ่นที่คุณอยากจะได้ แนะนำเครื่องแรกเลยดีกว่าเป็นการฝึกอกหลังแขนแล้วก็ไหล่ชื่อทาวาเชสเพรสมือใหม่ไม่ต้องตกใจนะเล่นได้ทุกคนก็เครื่องนี้นะครับชื่อว่าเชสเพรสแมชชีนจริงๆเป็นมุมง่ายๆเหมือนกับเราวิดพื้นเลยนะครับแต่ว่าบางคนวิดพื้นไม่ไหวก็ให้เล่นเครื่องนี้เป็นการดันออกจากตัวของตัวเองนั่นเองเวลาปรับเบาะเนี่ยการวางมือตรงนี้สําคัญมากวางเฉียง4-5องศา นะครับเวลาดันให้แอนอกแอนหลังนะครับใช้ข้อศอกดันแล้วบีบเข้ามาพร้อมกับเก่งกล้ามเนื้ออกนะครับผู้หญิงก็สามารถฝึกได้นะครับอย่าไปตกใจว่าเฮ้ยผู้ชายเล่นอย่างเดียวกล้ามเนื้อหน้าอกจะขึ้นมาแต่จริงเราต้องบาลานซ์กันนะครับเล่นให้ครบทุกมัดเช่นมีดัน,ม,ดนมีดึงกล้ามเนื้อหน้ากับหลังจะได้บาลานซ์กันโพสเซียของเราก็จะดีขึ้นอ่ะวิธีการปรับเบาะนะครับก็ปรับตามความสูงของตัวเองส่วนตัวเนี่ยผมจะปรับระดับ5้าแต่ละที่ไม่เหมือนกันวางศอกเฉียง4างองศาแอนหน้าอกขึ้นนะครับหลังน ดันออกไปแล้วเก่งกล้ามเนื้อนะครับเชิดอ,อกไว้ตลอดเลยนะครับข้อผิดพลาดที่ผมไม่อยากจะเห็นก็คือแบบนี้นะครับอย่าเอาไหลออกมานะครับอย่างที่2ก็คือลงนิดเดียวแบบนี้ไม่เอานะครับในคลิปที่ผมสอนผมจะพยายามเล่น full range of motion ตลอดคือขึ้นสุดลงสุดนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อทํางานเต็มที่ตอนต้านหายใจเข้าออกแรง หายใจออกเห็นไหมฮะไม่ยากเลยก็ปรับน้ําหนักตามเท่าที่เราไหวมือใหม่ฝึกอยู่ประมาณ15ครั้งก็ได้นะครับบางทีเราเล่นเกิน15ครั้งเกิน20ครั้งขึ้นไปก็ให้เพิ่มน้ําหนักเพิ่มแรงต้านก็โดยการใช้ตรงนี้เนี่ยเสียบไปเลยนะครับปรับระดับตามที่เราอยากจะได้เพราะความแข็งแรงของแต่ละคนไม่เท่ากัน4เซตนะครับแล้วก็ไปท่าที่2กันันนี้จะเป็นมุมตรงกันข้ามกันแลวเมื่อกี้เราดันนะครับคราวนี้จะเป็นการดึงบ้างอย่างที่พูดไปคือบาลานซ์หน้าหลังเนี่ย จะต้องเท่ากันก่อนเข้าท่าที่2เนี่ยผมอยากพูดเกี่ยวกับการสมัครยิมนิดนึงนะครับผมเชื่อว่าการลงทุนกับสุขภาพเนี่ยเดี๋ยวนี้รายเดือนต่อย,ยิมนะครับหนึ่งถึงสองพันหรือว่าบางที่เนี่ยห้าร้อยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการลงทุนกับสุขภาพเนี่ยการเป็นเมมเบอร์การสมัครเข้ามาเล่นฟิตเนสใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยยังไงก็คุ้มนะครับดีกว่าเราไปเสีย เงินให้หมอนะครับเดี๋ยวนี้ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยราคาก็สูงมากเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองการดูแลสุขภาพเนี่ยผมอยากให้หมองว่าการลงทุนเข้าฟิตเนสเนี่ยตรงนี้ยังไงก็คุ้มค่าถ้าคุณมาออกนะครับไม่ใช่จ่ายแล้วก็ไม่มาเลยโลเคชั่นของยิมตรงนี้สําคัญเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราเลือกยิมเนี่ยเราพยายามเลือกให้ใกล้บ้านเราให้มากที่สุดยิ่งดีอย่างเช่น5นาที10นาทีถึงเพราะว่าบางทีการไปยิมเนี่ยบางทีถ้า40นาทีไปกับชั่วโมงครึ่งแล้วอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า ขี้เกียจไปนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกหายิมให้ใกล้ตัวเองให้ใกล้กับบ้านตัวเองนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เรามายิมได้บ่อยขึ้นโอเคมาท่าที่2กันชื่อท่าว่า cable row นะครับท่านี้เป็นการฝึกกล้ามเนื้อหลังวิธีการเล่นเนี่ยให้เรานั่งหลังตรงแอนโกขึ้นปรับน้ําหนักตามเท่าที่เราไหวเลยนะครับลำตัวตรงนี้เกรงท้องเพื่อให้ลำตัวตั้งตรงจะไม่มีท่าไหนที่หลังค่อมนะครับจะไม่มีท่าไหนที่หลัง แอนมากเกินไปนะครับให้นั่งหลังตรงเป็นโพสเจอร์เหมือนที่เรายืนคราวนี้วิธีการฝึกท่านี้นะครับพยายามอย่าย,ยกตัวไปมาใช้แค่ตอกดึงแล้วเก่งกล้ามเนือนะ้อที่หลังของเรานะครับต้านช้าช้าดึงเข้าไปบีสบสะบักแอนอกทุกช่วงในการฝึกนะครับต้านช้าชาอันนี้มือใหม่ฝึกได้ทุกคนนะครับเอาเท่าที่เราเล่นไหวเอาเท่าที่เราโฟก,กัสได้15ครั้งเหมือนกันนะครับ4เซตฝึกได้ไม่ยากเลยอันนี้ก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อหน้าแขน การสร้างกล้ามเนื้อหลังทุกส่วนเลยข้อดีหนึ่งเลยของท่านี้เนี่ยมันแก้โพสเจอร์ด้วยการที่คนเดินหลังค่อมไหล่หอเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนเป็นเป็นมากเป็นน้อยต่างกันแต่ว่าท่าพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ดึงโพสเจอร์ของเราให้กลับมาเป็นปกติเพราะฉะนั้นอาการหลังค่อมไหล่หอคอยืืนเนี่ยมันก็จะแก้ด้วยท่าพวกนี้แล้วเห็นไหมครับจริงๆเวทเทรนนิ่งเนี่ยนอกจากจะสร้างกล้ามเนื้อแล้วจริงมันประโยชน์มันเยอะมากอยากให้ลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับถามเทรนเนอร์ก็ได้ว่าเครื่องนี้เล่นยังไงหรือว่า ลองดูจากสื่อต่างๆก็ได้โดยเฉพาะช่องเนฟิตก็ได้เหมือนกันก็จะสอนรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ทุกตัวผมสอนไม่กัาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอามาท่าสุดท้ายกันคือท่าว่าเล็กควอสคราวนี้เราจะไปเล่นช่วงล่างบ้างเมื่อกี้เราฝึกทั้งหมดแล้วนะครับช่วงบนท่านี้จริงๆจะคล้ายๆกับท่าสครอตแต่เพื่อนๆบางคนยังสครอตไม่ถูกนะครับอาจจะเริ่มจากการฝึกด้วยท่าเล็กควอสก็ได้ท่าสครอตอย่างนี้เล่นอย่างนี้เล่นให้ดูย่อนะครับ อ่าเป็นนี้คือมุมธรรมชาติมุมตัวเราเวลาฝึกบอรี้เวทแต่ว่าท่านี้เหมือนกันเลยนะครับวิธีการเซตอัพตรงนี้เนี่ยให้นั่งหลังตรงแอนโนกเหมือนกันนะครับจะไม่มีท่าฝึกไหนที่หลังคอมสะโพกตรงนี้ขอย้านะครับสะโพกห้ามยกขึ้นมาเด็ดขาดน,นะครับเวลาเราฝึกเนี่ยสะโพกติดบอกไว้ทุกช่วงในการฝึกนะครับปลายเท้าเปิดเล็กน้อยนะครับตามมุมธรรมชาติสําคัญอีกอย่างหนึ่งคือเข่าของเราจะต้องชี้ไปตามปลายเท้านะครับห้ามเข่านีบนะครับ ให้เป็นไปตามธรรมชาติเหมือนท่าสปอร์ตที่ผมได้ทําไปนะครับวิธีการดันเนี่ยใช้กลางเท้าดันนะครับอย่าไปใช้ปลายเท้าเด็ดขาดใช้ปลายเท้าเมื่อไหร่ปุ๊บเข่าพังนะครับท่านี้เนี่ยประโยชน์มันทําให้ช่วงล่างของเราแข็งแรงทําให้เข่าแข็งแรงด้วยอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าคนที่เจ็บเข่าห้ามเล่นแนะนําให้เล่นท่าน,นี้เลยถ้าเจ็บมากก็ให้เลี่ยงนะครับอันนี้ต้องปรึกษาแพทย์เอานะครับวิธีการฝึกดัน,นออกไปเลยนะครับใช้กลางเท้าของเราตันี้ตัวกดล็อก เครื่องนี้จริงเล่นง่ายนะมือใหม่ไม่ต้องตกใจเล่นได้ทุกคนนะครับต้านลงช้าๆเล่น full range of motion นะครับเอามาสอนต่อหลังตรงแอนอกสะโพกติดนะครับดันออกไปปึ้งต้านลงช้าๆลงลึกๆนะครับเท่าที่ตัวเองไหวแต่อย่างที่บอกไปหลังข้อแบบนี้ห้ามนะครับสะโพกติดบอกไว้ทุกช่วงในการฝึกหายใจออกต้านลงช้าๆดานันปั้ง4ที2 3 จังหวะออกแรงทุกครั้งนะครับคือเราเที่ยวดันออกไปหายใจออกตอนต้านก็หายใจเข้าจังหวะต้านสักสามวิก็ได้ต้านช้าช้าหนึ่งสองสามจังหวะออกแรงหายใจออกดันปั้งนะครับเห็นไหมเรียบร้อยวันนี้สามท่าฝึกง่ายๆนะครับเอาคุณป้านะ้าอายายแกรนมัมแกรนฟาเตอร์แกรนแกรนแกลนฟาเตอร์ grand grand มาเล่นอย่างได้เลยคนจะเข้าใจผิดว่าแบบคนแก่จะเล่นเวทไม่ได้อันตรายแต่จริงๆเนี่ย โคตรสำคัญนะครับสร้างกล้ามเนื้อมาพยุงข้อต่อไม่ให้แบบเจ็บนู่นนี่นั่นแม่ผมยังมาเล่นเลยผมยังมาสอนเล่นในแต่ละท่าเลยเขาก็แข็งแรงขึ้นเขาบอก ee, เต้นได้นานขึ้นอย่างเงี้ยคือบอกเลยว่าเวทเทรนนิ่งรู่จะพูดยังไงแล้วแบบเป็นสิ่งที่โคตรดี oh, e. สำคัญที่สุดแล้วนะครับยางก็ดูคลิปผมก็ได้นะสอนมาเป็นโปรแกรมเลยใน1สัปดาห์เล่นอะไรบ้างอกเล่นอะไรไหลเล่นอะไรหลังเล่นอะไร คุณผู้หญิงก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับฝึกสะโพกฝึกกล้ามเนื้อก้นทายังไงให้ขาดีผู้หญิงเล่นเวทยังไงในนี้ผู้หญิงก็เล่นเหมือนผู้ชายทุกอย่างเลยนะครับแค่เด้นที่สะโพกแค่นั้นเองนะครับกีก็ฝึกทุกมัดกล้ามเนื้อนะครับอกหลังไหล่แขนท้องนะครับเล่นเครื่องพวกนี้โดนท้องด้วยแล้วก็เล่นขาด้วยนะครับแล้วก็ฝึกแบบนี้วันเว้นวันก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะไปทำคาร์ดิโอเพื่อลดไขมันให้กล้ามื้อปอดกับหัวใจแข็งแรงก็ทําได้เช่นเดียวกันเข้าคาร์ดก็ได้ วิ่งก็ได้หรือทํากิจกรรมอะไรก็ได้ที่มีความเหนื่อยมากขึ้นอันนั้นก็ถือเป็นการคารีลเช่นเดียวกันนะครับก็อยากให้ทําควบคู่กันไปอย่างน้อยที่สุดๆ3วันเป็นสีที่จําเป็นและต้องทำนะครับจะได้หุ่นดีเรียบร้อยสำหรับวันนี้กดติดตามผมด้วยผ่านช่องทาง YouTube f e c e b o o k Instagram เนฟินะครับเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับผม